สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้มาส่องพระนะครับ ผมก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ หรือว่าตามหัวข้อที่ผมตั้งไว้ต้นคลิปเลยนะครับ ผมว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำการทดลองนะครับ ผมล้างคราบเขียวๆนะคะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผม ล้างคราบเขียวๆนะครับ แบบนี้นะครับ ผมคราบเขียวๆแบบนี้นะคะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ จะเป็นคราบเหงื่อนะฮะคราบเหงื่อที่ซึมเข้าไปในกรอบพระนั่นเองนะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผ่านกาลเวลามานะฮะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ผมสูตรนะฮะสูตรที่จะล้างคราบเขียวๆออกแบบนี้นะครับ ผม โดยการใช้ น้ำอุ่นนะครับ ผมนี่นะฮะ นี่นะผมก็เตรียมกามาแล้วไว้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะกานะน้ำอุ่นๆเลยนะครับ ผมแล้วก็จะมี ผงชูรสนะครับ ผม นี่ผมได้ทำการแบ่งใส่ถุงไว้นะครับเอามาทั้งซองไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแม่ว่านะครับ ผมโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามา ทดลองกันเลยดีกว่าครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะการทดลองนะครับ ผมเขาก็จะ เทนี่นะครับ ผงชูรสนะฮะลงไปเลยนะฮะ แบบนี้นะเทเท่าไหร่ไม่รู้นะ ผมเทเท่านี้นะครับ นี่นะฮะผมเทขอเทหมดเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ เขาบอกว่าได้ผลจริงๆนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยทดลองเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะฮะ คลิปนี้นะครับเรามาทำการทดลองไปด้วยกันนะครับ ผมโอเคนะครับ ผมสำหรับพระที่จะมาทดลองนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ ผมเนื้อโลหะนะฮะผมก็จะเป็นเนื้อโลหะทองแดงนะครับ เห็นไหมครับ ผมเป็นของวัดปาริวาสนะครับ ผมปี 2539 นะครับสำหรับเหรียญนี้นะ ผมเคยลงคลิป ไปแล้วด้วยนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมา ล้างกันเลยนะครับ ผมว่าจะออกจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก่อนที่ผมจะทำการล้างนะครับ ผมก็ได้ทำการขอแล้วนะครับ ขอครูบาอาจารย์นะครับ ผมที่จะสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ ผมโอเคนะฮะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเทน้ำอุ่นกันเลยดีกว่าครับ นี่นะเพื่อละลายนะครับ ผม เทนะฮะ เท ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่นะฮะเทประมาณนี้นะครับ อีกนิดนึงนะอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ กาแว้งล่างก่อนนะครับ นี่นะฮะเทไปแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเอา พระเนี่ยคนๆนิดนึงนะฮะ คนเพื่อให้ ผงชูรสละลายนะครับโอ้ยร้อนนะฮะร้อนนะครับน้ำไม่ได้อุ่นนะร้อนจริงๆนะครับ โอเคครับผมก็จะแช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ จะแช่ทิ้งไว้ตอนนี้ ก็ จากข้อมูลสูตรที่ได้มาเขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ นี่นะครับ นี่นะเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ ห้าทุ่มครึ่งนะครับผมจะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเที่ยงคืนนะครับ เรามาดูกันนะครับผม ทิ้งไว้ก่อนนะแบบนี้นะฮะ โอเคครับ ผ่านมา5นาทีนะครับ นี่นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เหลือเวลาอีก25นาทีนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวติดตามกันชมนะฮะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปไปไหนนะครับผ่านมา10นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองพลิกเหรียญดูนะฮะ ลองดูนะฮะ นี่นะครับเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะเหมือนจะกัดออกจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเที่ยงคืนนะเดี๋ยวผมลองพลิกเหรียญดูนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเที่ยงคืนเรามาดูกันนะครับว่า ผลปรากฏจะเป็นอย่างไรนะครับ ถือว่าจะเป็นคลิปที่2ของช่องผมนะครับที่ผมทำการทดลอง พระแบบนี้นะครับ โอเคครับผมก็ได้เวลาแล้วนะครับนี่ก็ได้เวลาเที่ยงคืนพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผม เรามาชม ผลลัพธ์กันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ดูจากเบื้องต้นนะครับผมสังเกตสีน้ำนะครับผมน้ำจะเป็นสีฟ้านะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะน้ำจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ จริงๆด้วยนะครับผมน้ำเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ผมพลิกเหรียญไปนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพลิกเหรียญชมดูกันนะครับผมว่า จะได้ผลหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผม อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับผม นี่นะครับ ไปเจอในคอมเมนต์นะฮะ ในคอมเมนต์ที่ ผม ได้ ทำการทดลองล้างผิวเหรียญไปนะสำหรับ คลิปแรกนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับผม นี่นะคราบเขียวๆนะครับ ที่ตอนแรกที่มีติด เต็มๆเลยนะครับ ผมก็ออกนะครับ เห็นไหมฮะ ออกนะครับ แต่ออกไม่หมดนะครับ ผมว่าถ้าแช่นานกว่านี้น่าจะออกหมดนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดนะผมขอเอาผ้า ซับๆหน่อยนะฮะ นี่นะครับ ผ้าโอ้ยดูดิครับ นี่นะคราบออกติดผ้าขนหนูผมออกมาเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะขอซับๆหน่อยนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับผม นี่นะครับจากเขียวๆตอนแรกเยอะๆนะครับ คราบเขียวก็หายออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะก็จะมีติดช่วงบนบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปแช่ใหม่นะครับผมนี่ทำการแช่ครึ่งชั่วโมงนะครับผม นะเห็นไหมฮะคราบเขียวๆก็ออกไปนะครับ แต่คราบน้ำตาลนี่มาแทนนะเห็นไหมครับผม นี่นะพยายามซับๆนะเช็ดๆซับๆหน่อยนึงนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็ถือว่าออกไป ประมาณ 80% นะครับผม นี่นะครับผม เห็นชัดๆเลยนะฮะ ก็จะมีติดบ้างนะครับผมด้านบนนะฮะตรงนี้นะครับ นี่นะตรงนี้นะครับ มีติดนะส่วนตรงนี้นะครับผมที่เป็นคราบๆนี้คือออกหมดเลยนะเห็นไหมฮะแต่มันจะเป็นคราบน้ำตาลมาแทนนะครับ นี่นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะใครคิดเห็นอย่างไรนะครับผมหรือว่าถ้าชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีสูตรไหนอีกนะครับให้ผมทดลองนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมผลลัพธ์นะฮะอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่นะก่อนที่จะลานะผมให้ดูน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับผมน้ำเป็นสีฟ้าเลยนะครับ นี่นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นปฏิกิริยาอะไรกับ คราบเขียวหรือเปล่านะครับกับผงชูรสนะครับผมโอเคนะฮะก็พูดมาเยอะแล้วนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ กราบสวัสดี ครับ